สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงหนัง Black Panther 2 นะครับผมที่ Marvel เนี่ยนะครับได้ออกมาสรุปแล้วว่าสรุปแล้วเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงกันแน่ เขาจะเอายังไงกันต่อนะครับผมจะมีการ casting ตัวของทีชาร่ามาใหม่แทนตัวของแชดวิกโบสแมนที่ได้จากไปไหมนะครับหรือหนังยังอยู่ในกำหนดการเดิมไหมนะครับผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเควินไฟกี้นะครับผมได้ออกมาพูดทุกอย่างได้ออกมาแถลงไขทุกอย่างแล้วนะครับและในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะนำมาสรุปให้กับท่านผู้ชมทุกคนได้ฟังกัน เพื่อที่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้ฟังกันแบบทีเดียวจบรู้เรื่องทุกอย่างโอเค Black Panther 2 เป็นยังไงมายังไงนะครับผมเรามาเริ่มสรุปกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับผมวันฉายหนังนะครับผมได้ถูกเซตเอาไว้แล้ว และผู้เขียนบทนะครับผมและผู้กำกับไลอันคูเกอร์เนี่ยนะครับผมก็ได้ถูกวางทุกอย่างเอาไว้เรียบร้อยหนังกำลังสร้างอยู่แล้วนะครับผมกำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะทำหนังออกมาให้ฉายได้ทันภายในวันที่ 8 เดือนกรกฎาคมปี 2022 นะครับผมถ้าพูดกันว่านานไหมเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่นานมากนะครับก็รอกันอีกปีครึ่งนะครับผมก็จะได้ดูกันแล้วถ้าเทียบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะถือว่าโอเคมากๆเลยกับตารางที่จะมาถึงนี้ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมเควินไฟกี้ก็จะได้บอกมานะครับว่าจะไม่มีการ recast นะครับผมไม่มีคนมารับบททีชาร่าแทนตัวของแชดวิกโบสแมนแล้วแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นจักรวาล Black Panther วากันดาอะไรยังคงไปต่อนะครับผมแม้ว่าจะไม่มีทีชาร่าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องเขียนบทมาให้แบบว่ามีตัวอื่นมาแทนทีชาร่าจะจากไปอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับเพราะท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับผมว่า Black Panther เนี่ยมันเป็นชื่อตำแหน่งที่เปลี่ยนคนกันได้ครับทีชาร่าก็เป็นคนที่มารับตำแหน่งเพียงช่วงหนึ่งเท่านั้น ในวันใดวันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีครับซึ่งพอเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้านี้ขึ้นนะครับก็ทำให้วันที่มันต้องเปลี่ยนเนี่ยเกิดเร็วขึ้น และคนที่จะมาเป็น Black Panther คนใหม่จะเป็นใคร อันนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาเป็นทางการนะครับผมแต่ก็ได้มีการคาดเดาแล้วล่ะว่ายังไงก็ต้องเป็นตัวละครที่มีอยู่แล้วนั่นแหละครับผมก็จะมี3แคนดิเดตหลักๆนะครับประกอบไปด้วย 1 ชูรี่นะครับผมอันเนี้ยมีโอกาสสูงมากๆเลย แล้วจากนั้นอีก 2 คนก็จะมีเอ็มบากูแล้วก็การเอาเอริกคิวมองเกอร์กลับมานะครับผมซึ่งถ้าจะถามว่าคิวมองเกอร์เนี่ยหลายคนบอกว่าตายไปแล้วนะครับผมแต่อย่าลืมนะครับว่ามาเวลก็ไม่ได้จบแบบเห็นฉากการฝังศพหรือการที่เขาดูจะตายไปแล้วจริงๆ ถ้าจะเอากลับมาเนี่ยก็มีทางอีกมากมายนะครับที่ตัวของทีชาร่าเองจะสามารถนำตัวของคิวมองเกอร์กลับมามีชีวิตได้อาจจะพาไปรักษาต่อแล้วเก็บเอาไว้ในห้องใต้ดินเก็บเอาไว้ในห้องพยาบาลเก็บเอาไว้ในห้อง safe ลับหรือว่าอาจจะมีการทำอะไรต่างๆเนี่ยเอากลับมาเนี่ยถ้าจะเอากลับมาจริงๆอ่ะผมคิดว่าไม่ได้เรื่องยากเลยนะครับผมและผมก็แอบเชียร์ด้วยนะเพราะผมรู้สึกชอบตัวละครเอริกคิวมองเกอร์เป็นอย่างมากและถ้าคิวมองเกอร์กลับมาเนี่ยแล้วคิวมองเกอร์จะได้เป็น Black Panther ต่อมันจะต้องมีการเดินทางที่น่าสนใจมากๆอย่างแน่นอนล่ะจากคนที่เติบโตมาด้วยความเกลียดชังในใจ จริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนเลวถูกไหมจุดประสงค์เขาคือการช่วยปลดปล่อยคนผิวสีด้วยซ้ำไป แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนจากตัวละครที่ทำความดีอ่ะแต่เป็นความดีแบบดุดันแบบที่มันผิดจริยธรรมทำวิธีที่ผิดไปหน่อยเนี่ยให้มันกลับมาในวิธีที่ถูกได้อ่ะก็จะเป็นหนังที่แจ๋วมากๆเลยถูกไหมครับ มันจะเป็นการเล่าเนื้อเรื่องแนวใหม่เลยอะที่ฮีโร่เนี่ยเริ่มมาจากการเป็นคนที่มีทัศนคติที่ผิด แต่เราจะต้องเปลี่ยนเขาให้ถูก เป็นฮีโร่ที่มีบาปติดตัวมาก่อน โอ้โห มันน่าสนใจมากๆครับ และต่อจากนั้นเนี่ยถ้ามาพูดถึงเอ็มบากูเอ็มบากูเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสจะเป็นได้ไหมมีเป็นได้นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าต่อให้ได้เป็นเนี่ยก็คงไม่เป็นแบบถาวรหรอกนะครับผมเพราะว่ามันก็ดูแบบบทของมันเนี่ยไม่ค่อยเอื้อต่อการเป็นตัวหลักสักเท่าไหร่นะสำหรับผมเองเนี่ยคิดว่าตัวละครตัวนี้เหมาะกับการเป็นตัวเสริมที่จะมาคอยช่วย Black Panther มันดูเป็นอะไรที่แบบมันเข้ากันมากกว่าแต่เนี้ยก็ขอย้ำไว้ก่อนว่าเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง ถ้าให้พูดว่าชอบตัวไหนที่สุดนะครับผมก็คงจะบอกว่าอยากให้คิวมองเกอร์มาเป็น Black Panther ที่สุดเลย แต่ถ้าเอาความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่ชูรี่นะครับ เพราะว่าเธอเป็นน้องของตัวของทิชาร่าโดยตรงอ่ะแล้วก็บททุกอย่างมันก็ดูจะส่งให้เธอได้เป็นได้อยู่แล้วนะครับผมแบบจากความกล้าในภาคแรกเองอะไรแบบเนี้ยหรือว่าจากความกล้าใน Infinity War นู่นนี่นั่นอะไรก็มีเรื่องราวให้น่าสนใจอีกเยอะอ่ะเพราะฉะนั้นก็คิดว่ายังไงเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของชูรี่นั่นแหละ แต่ถ้ามาเป็นแบบคิวมองเกอร์ก็เป็นอะไรที่ผมจะถูกใจมากๆนะครับผมยังไงเราก็ต้องรอดูกันในวันฉายนะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยก็ได้เริ่มต้นไปแล้วนะครับผมแล้วก็รอดูกันได้เลยนะครับในวันที่ 8 กรกฎาคม ปี 2022 นะครับ